ข้าวเหนียวกะทินะคะ มันเป็นข้าวเหนียวมูนที่ต้องกินกับมะม่วงหรือว่ากินกับ ทุเรียน หรือขนุนนะคะ แต่ว่า เราอยากจะกินแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวกับน้ำกะทิบ้างเป็นบางครั้ง ขอสักมื้อนะคะ ในรอบปีเลยนะเนี่ย แล้วก็ไม่อยากหยอดถั่วแข็งๆ เพราะว่ารู้สึกเจ็บฟัน เคี้ยวกระดูกหมูมากเกินไปหน่อย ก็เลยเจ็บที่กราม ข้างที่ถนัดสุดนะ ลองชิมกันหน่อยนะ ข้าวเหนียวมะม่วง แต่เราไม่มีมะม่วงหรือไม่มีทุเรียนไม่มี ขนุนนะคะ เพราะว่ากินสดๆไปเยอะแล้วของพวกนั้น นึกเสียว่า กินข้าวเหนียวตามขนุนหรือข้าวเหนียวตามทุเรียนที่กินไปแล้วเนาะ หลายวันมาก ข้าวเหนียวข้าวมูนนุ่ม หนึบ ดีค่ะ เป็นยังไงกันมั่งเนาะ วันๆของพวกเรา ที่เกาะพะงันนี่ <coughs> มันอยู่ในช่วงของ ปิดน่านฟ้า พวกเราไม่ต้องพูดเรื่องการเป็นอยู่อย่างอื่นเรื่องการทำงานหรืออะไร คิดว่าเป็นการพักผ่อนของตัวเอง ปิดบ้านปีนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก จะได้ไม่ขยักขย่อน ฝรั่งก็ยังอยู่บนเกาะเยอะอยู่ เสน่ห์ของการกินข้าวเหนียวมูน ถ้าเราไม่มีอะไรเลยก็ต้องใส่ กะทิราดแบบนี้แหละ ทุกอย่าง มีการทดแทนชดเชยนะคะ เราไม่ได้ยินคนบ่นว่า นั่นไม่ดีนี้ไม่ดีเลยนะคะ เขาชะลอหนี้ให้เป็น 5-6 เดือนเลยนะคะทุกคน เราจะรู้สึกว่าหายใจโล่งนะ คนที่เป็นหนี้เยอะๆ ชะลอหนี้ชะลอดอกชะลอต้นแล้วจะรู้สึกดีมากๆเลยล่ะ แต่ก็เตรียมไว้ตัวไว้นะว่าเราจะต้องหืดขึ้นคอในช่วงที่เรากำลัง ออกสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็น่าขอบคุณมันนะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เราไม่ชนะมันหรอกโควิดอ่ะ กลายพันธุ์ไปจากโรคหวัดธรรมดาโรคปอดธรรมดาก็เป็นโรคปอดที่มีเชื้อนะ <coughs> บางคนไม่ได้อยู่ในที่ที่มีคนติดเชื้อเลยนะ คนก็เป็นกลายเป็นว่าเจอตัวนี้ไปได้เฉยเลย ที่พูดว่าทำไมถึงต้องขอบคุณมันทำให้เรา ได้ชะลออะไรตั้งหลายๆอย่างเนาะ ชะลอรายรับชะลอรายจ่าย แต่ถ้าคนไหนที่เตรียมพร้อมไว้แล้วกำลังจ่ายมีเยอะ ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะสบายๆ ชิวๆไปกับมัน วันๆของเราเนาะ หมดเลยพูด แป๊บเดียวยังไม่ทันถึงไหนเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวันนะจากเกาะพะงันค่ะ อ่าวไทย แล้วเราจะพบกันใหม่อีกนะคะ บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ติดต่อและให้กำลังใจกันมาตลอดเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ